เริ่มได้
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องเกษตรกรตอนแก่ วันนี้จะมา แก้ปัญหาวิธีเล็บขบโดยที่ไม่ต้องเสีย เงินแม้แต่บาทเดียว
สามารถทำเองได้
สามารถทำเองได้ ง่ายๆ
โอเค มาดูกัน อุปกรณ์มีอะไรบ้างเอาถือดีๆลูกถือดีๆ เอามาซูมตรงนี้
อุปกรณ์มีเศษแก้วที่แตกแล้วก็ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัดเอามาทำอะไรเอามาวัด เดี๋ยว เห็นชัดบ่เอามาใกล้ซูมใกล้ๆ เอามาวัดเบิ่งค่ะพี่น้องว่า ก่อนทำนี่ ก่อนทำ เล็บมันนั่นขบลงในประมาณ
โทรบอกยายใบให้เพิ่นซื้อบอกสีเขียวให้
8 เซน เล็บมันสิงุ่มลงค่ะตอนนี้มันปวดสองข้างนี่มันงุ่มลงนี่ มันขบลงไปนี่
เนื้อมันจะพงท่วม
มันเจ็บ ที่นี่ใช้เศษแก้วนี่ขูดให้เล็บเขาบางๆ เศษแก้วที่คมๆขูด อันนี้บ่ก็ยังบ่ค่อยคมปานใด อันนี้เล็บมันเสียเด้อค่ะนี่พี่น้องเล็บอันมันถืกไม้ทิ่ม ก็เลยเป็นดำๆถืกไม้ทิ่มเข้าไปข้างในเลย นี่ค่ะขูด โดยเฉพาะสองข้างนี่ เดี๋ยวเอาอันคิด นี่ค่ะ ขูดให้มันบางๆ ขูดบางๆ โอ้เศษแก้ว ขูดให้มันบางที่สุด เท่าที่จะบางได้ โดยเฉพาะข้างๆนี้ เพราะเขาขูดออกแล้วมันก็สิบานมันก็จะบานออกเล็บมันจะบานออก เอามาซูมใกล้ๆลูก ขูดไปเรื่อยๆค่ะขูดไปเรื่อยๆ ขูดเรื่อยๆ เลือก เศษแก้วที่มันคมๆ ขูดไปเรื่อยๆจนมันบาง จนบาง
หาเศษแก้วคมๆมา
อันนี้ก็คมใส่ได้อยู่ โดยเฉพาะริมนี่ค่ะ
อ๋อนี่ดิมมันก็ยังได้จังหมุนลงบ่ได้นี่
ขูดให้มัน
ก็หมุนแล้วมันสุดแค่นั้น
บางๆเดี๋ยวมันก็จะบานออก
อ๋อแม่นอยู่บ่
เดี๋ยวเล็บเราก็จะบานออกค่ะมันบางแล้ว
แม่น
ชุดอันนี้ไปนะ ใส่บาตรน้ำเพิ่นมื้อ
คมบ่รู้มีอันคมๆกว่านี้บ่ลูก ถ่ายเห็นหม้องขูดได้ไหมลูกจะมาถ่ายหนังเหี่ยวยายไหม
เดี๋ยวรู้ว่ากระโปรงเดี๋ยวทิ้งไปตัดมา ตัดเองนี่ งามบ่
เอา4 นาทีแล้วติ เบรกไว้ก่อนก็ได้ลูก กดเบรกไว้ ใกล้ๆขูด โดยเฉพาะตรงริมที่มัน งุ่มลงนี่ค่ะ ขูดให้มันบางๆ โดยเฉพาะตรงริม อันนี้ ข้างนี้บางแล้ว ขูดไปเรื่อยๆ อันนี้บางอันนี้บางลายแล้วนี่ เหลือตรงกลาง กับข้างนี้ริมข้างนี้ ให้มันบานออกพอเล็บมันบาง เล็บอ่อนแล้วมันก็สิบานมันก็จะบานออก นี่ เบิ่งเศษที่ขูดออกนะคะนี่ อันนี้คือเปลือกเล็บที่เขาขูดออก นี่ บัดที่นี่มันเซาปวดแน่แล้วตอนนั้นมันงุ่มลงเห็นบ่ สองข้างนี่มันงุ่มลงตอนนั้นนี่มันบานออกแล้ว เซาปวดแล้ว ที่นี่มาเบิ่งที่นี่ว่า หลังจากขูดแล้วแล้ว มันบานออกบ่
ประมาณแต่ละตี
1 เซนพุ่นพี่น้อง สังเกตเบิ่งตอนก่อนเฮ็ดเนาะ
8 เซน
8 เซนนี่ ตอนนี้มันบานออก โอ้บ่แม่น8 เซน8 มิลเว้าผิดเว้าผิด ตอนเฮ็ดนี่8 มิล ตอนนี้ได้1 เซน1 เซนพอดีนี่ มันบานออกนี่ค่ะ ก็สำหรับคลิปอันนี้แก้ปัญหาเล็บขบเนาะบ่ต้องได้ไปพบแพทย์การไปพบแพทย์นี่ ถ้าเป็นหลายๆ ถ้าขบไปแห้งแพทย์ก็สิกรีดตรงนี้ กรีดตรงนี้ด้านข้างนี่ เจ็บบัดที่นี่ อันนี้ทำได้ด้วยตัวเองบ่ต้องเสียเงินจักบาท
และไม่ต้องเสียเงิน แม้แต่บาทเดียว
ไม่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียวสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ